สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ผาเก็บตะวันนะครับ อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ มาถึงแล้วครับ เราก็จะต้องมาชำระเงินฮะค่าธรรมเนียมนะครับ
ปิ้งย่างก่อไฟไม่ได้ เวลาเข้าออกไม่เกินหกโมงเย็นนะคะ มีสัตว์เลี้ยงมาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีมาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่ตรวจดูท้ายรถด้วยนะคะ
สามสามหกสองหนึ่ง
มากี่คนคะ
ค่ะ กบ
มีเด็กสองคน
เด็กสองคนผู้ใหญ่สองคน
น้องอายุเท่าไหร่คะ
อ่าคนหนึ่งคนสองค่ะอีกคนหนึ่งสิบห้า
สำหรับวันนี้นะครับเรามากางเต็นท์นะครับ ด้วยเต็นท์ Vidalido นะครับรุ่นปูซานนะครับ Size L นะครับซึ่งจะมีสองห้องด้วยกันนะครับเป็นขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับขนาดความกว้างเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบคูณสี่ร้อยยี่สิบนะครับสูงสองเมตรนะครับ ตอนแรกจะมารีวิวในเรื่องของวิธีการกางเต็นท์นะครับแต่เนื่องจาก เอ่อเรามาแล้วครับไม่มีฝนตกปล่อยๆนะครับไม่ก็เลยไม่สะดวกที่จะรีวิวในทริปนี้นะครับเดี๋ยวไงทริปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิววิธีการเต็นท์เอ่อกางเต็นท์ Vidalido ตัวนี้นะครับว่าเอ่อกางยังไงบ้าง สำหรับส่วนตัวผมแล้วนะฮะเต็นท์ตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียว นะครับ เอ่อสามารถจุคนได้นะครับถ้านอนให้สบายๆก็ ห้าคนก็ยังโอเคอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในเต็นท์นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ เต็นท์นะครับจะมีอยู่สองห้องนะครับก็คือห้องที่หนึ่งเอ่อไว้นั่งเล่นนะครับห้องที่สองนี่ก็เอ่อจะเป็นห้องนอนนะครับก็ผมก็มีการซื้อเสื่อนะครับ เสื่อมาสองผืนนะครับซึ่งเอ่อ อันนี้ก็สั่งทางออนไลน์มานะครับ ซึ่งภายในเต็นท์นะครับก็ถ้าเป็นเต็นท์รุ่นปูซาน Size L เนี้ยนะครับ ก็จะมี ผ้ากั้นห้องนะครับ จะเป็นตัวกั้นห้องนะครับ แล้วก็ ด้านข้างในนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะไม่มีหน้าต่างนะครับ แล้วก็มีหน้าต่างสองบานนะครับสำหรับห้องนอนข้างในเนี่ยฮะนี่ครับ มีสองบานนะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็จะมี ถุงไว้เก็บ อุปกรณ์กระเป๋าตังอะไรต่างๆนะครับ นะครับ ก็ภายในเต็นท์ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นที่ห้อยไฟนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนตรงนี้นะผมก็มีการเตรียม ตัวทาร์ปนะครับ แล้วก็โต๊ะเก้าอี้เนี่ยไว้พร้อมเลยนะครับ วันนี้นะครับจัดเต็มเลยทีเดียว พร้อมทั้ง มีไฟประดับต่างๆนะครับ ก็ลองมาดูอุปกรณ์ของผมที่ได้เตรียมมามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเก้าอี้นะครับที่เราใช้ มาในการออกทริปในครั้งนี้นะครับ เป็นของ Topsun นะครับ ก็เป็นเก้าอี้ขนาดเอ่อพอเหมาะพอสมควรนะครับ อันนี้นะฮะตัวอย่างเนี่ยลูกชายผมนั่งนะครับ ก็นั่งได้สบายๆนะครับ และในวันนี้นะครับแหล่งพลังงานแสงสว่างของเราเนี่ยเราจะมี power box นะครับนี่ตัวนี้ฮะ power box ตัวนี้เป็นเอ่อ power box ขนาด ยี่สิบ แอมป์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็ใช้ระบบแสงสว่างได้นะครับ ก็คิดว่าอันนี้น่าจะเพียงพอสำหรับคืนนี้นะครับ ซึ่งไอตัว power box ตัวนี้ผมก็ ดี ไอ วาย ทำเองนะครับ ก็ เอ่อเดี๋ยว เอ่อคลิป ถัดๆไปนะครับ จะมารีวิววิธีการทำ power box ให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับโต๊ะตัวนี้นะครับ เป็นโต๊ะ เอ่อที่มีความขนาดความกว้างนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบ นะครับ สูงน่าจะประมาณเอ่อห้าสิบเซนนะครับ ก็เหมาะสำหรับในการออกแคมปิ้งเลยทีเดียวนะครับ ในการประกอบอาหารนะครับสำหรับเอ่อที่แคมป์ เอ่อผาเก็บตะวันเนี้ยนะครับ เขาไม่อนุญาตให้ปิ้งย่างนะครับ ก็เป็นอาหารลักษณะเอ่อเป็นต้มได้นะครับ ก็เราก็เลยเตรียมอาหารที่เป็นเอ่อชาบูนะครับสุกี้ชาบูมานะครับ โดยใช้เอ่อเตาแก๊สนะครับ เป็นเตาแก๊สปิกนิกของ Lucky Flame นะครับ เป็นเตาแก๊สอินฟราเรดนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ แล้วก็มีตัวที่ผมสั่งก็คือมีหม้อ หม้อสนามนะครับ ตัวนี้ก็เอ่อที่มีคลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับว่าเออมีการซื้อหม้อแล้วก็แกะกล่องให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ สำหรับเอ่อไฟแสงสว่างไอตัวหลอดไฟนี้นะครับ ผมก็เอ่อซื้อมานะครับ เป็นเอ่อไฟที่สามารถจะชาร์จ ยู เอส บี ได้หรือแล้วก็ชาร์จเอ่อโซลาร์เซลล์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ยามเย็นตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เอ่อฟ้าค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับ ก็อ่าภายในบรรยากาศยามเย็นตรงนี้จะเป็นยังไงบ้าง รอบๆนี้จะเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ สำหรับวิวทิวทัศน์วันนี้นะครับ ที่เห็นเบื้องหน้านะครับ ก็จะเป็นเอ่อภูเขาที่อยู่เอ่อข้างหน้านี้นะครับ ในวิวที่พระอาทิตย์กำลังจะเอ่อรับขอบฟ้าไปนะครับ แสงสีเหลืองทองเอ่อที่เห็นด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็ภายในเอ่อเขาที่อยู่ข้างล่างนี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่ามีเมฆหมอกนะครับ ปกคลุมอยู่เล็กน้อยนะครับค่ะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงเช้ากันนะครับว่าณบริเวณแห่งนี้จะมีหมอกมากเพียงใดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามากางเต็นท์เอ่อเอ่อเพื่อที่จะรับบรรยากาศอันหนาวเย็นแล้วก็มาชมคาดว่าจะได้ชมหมอกนะครับในยามเช้านะครับ ซึ่งเอ่อตอนที่ผมมาเนี่ยก็มีฝนตกปรอยๆนะฮะ ก็ คิดว่าเอ่อจะกางเต็นท์ไม่ได้เสียแล้วนะฮะก็ดีที่ฝนเนี่ยหยุดลงนะครับ เราก็เลยสามารถที่จะกางเต็นท์ในส่วนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ นักท่องเที่ยวก็เข้ามาอย่างเยอะแยะเลยนะครับนะครับ ในการเข้ามาเนี่ยนะครับ ถ้า ใครไม่มีอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถที่จะมาเช่าเต็นท์นะครับ ที่ทางอุทยานเนี่ยจัดทำไว้ อ่าให้นะครับ ก็มีเตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะมาเอ่อเช่าอุปกรณ์ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมวิวสวยๆนะครับ ที่อยู่เลียบผาเก็บตะวันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานนะครับของเจ้าหน้าที่ที่เอ่อพักอยู่อาศัยตรงนี้นะครับ สำหรับเอ่ออุทยานนะครับ ก็มีจุด เอ่อให้นักท่องเที่ยวนะมาชาร์จไฟนะครับ ชาร์จไฟฟ้าณจุดบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งถ้าใครจะมายิงหนังสติ๊กนะครับ ก็มาติดต่อที่ เอ่อศูนย์บริการแห่งนี้ได้นะครับ เพราะว่าจะมีเอ่อ หนังสติ๊กแล้วก็ลูกมะค่าไว้ให้เอ่อนักท่องเที่ยวได้ยิงกันนะครับ อ่าท่านที่มีพาสปอร์ตสะสม อุทยานนะครับ ก็สามารถที่จะมาปั๊มณจุดตรงนี้นะครับ เราก็ได้ไปซื้อเม็ดมะค่าโมงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปยิงนะครับณจุดที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ด้านหน้านี้นะครับ ทางอุทยานก็มีจำหน่ายนะครับ เอ่อ เป็นถุงนะครับ ถุงละสิบบาท เราซื้อมาสองถุงนะครับ เดี๋ยวเราไปยิงกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกมะค่าโมงนะครับ ก็ เอา มายิงตรงหน้าผานี้นะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะนิยมมายิง ลูกนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวก็ชอบมาถ่ายรูป ชมวิวตรงนี้นะครับ ข้อห้ามนะครับของบริเวณนี้นะครับ ก็คือไม่กางเต็นท์นะครับ แล้วก็ห้ามใช้โดรนนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเกือบห้าโมงแล้วนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเก็บภาพก่อนตะวันที่จะลับขอบฟ้านะครับ ณบริเวณตรงนี้ นะครับ ซึ่งมีมุม สวยๆให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายภาพเก็บภาพประทับใจนะครับ แล้วก็มีนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นชิงช้านะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้นั่ง แล้วก็ถ่ายรูป ที่มีแบ็คกราวด์ข้างหลังเป็นภูเขา และอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ จากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเดินมาอีกสักนิดนึงนะครับ ก็จะไปถึง ลานกลางเต็นท์ และแล้วเราก็มาถึงนะครับ จุดกางเต็นท์นะครับ ซึ่ง ทางอุทยานได้เตรียมสถานที่ไว้ให้นะครับ อันนี้เป็นจุดแรกนะครับ จุดที่หนึ่ง ซึ่งจะมีหญ้าเขียวๆนะครับ นะครับ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมากางเต็นท์ณจุดบริเวณแห่งนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูข้างหน้าเนี่ยพื้นก็จะ slope แล้วก็ส่วนใหญ่เต็นท์เนี่ยที่กางอยู่จะกางถัดจากผาออกไปนะครับ เพราะว่าพื้นมันจะเอียงนิดนึงนะครับ ก็มากางที่พื้นค่อนข้างจะเรียบๆนะครับ วันนี้เต็นท์ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็หนาแน่นกันพอสมควร อันนี้ที่หนึ่งนะครับ ผมเรียกเป็นจุดที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ที่สามารถจะกางเต็นท์ได้ มันจะมีจุดอีกจุดหนึ่งซึ่งจะอยู่ข้างๆกับที่จอดรถนะครับ เราก็สามารถที่จะกางเต็นท์ณจุดตรงนั้นได้เช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูบริเวณนั้นกันเลยนะครับนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่สองแล้วกัน ผมเรียกว่าจุดที่สองแล้วกันที่สามารถที่จะมากางเต็นท์ณตรงนี้ได้ ซึ่งด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะสะดวกมากในเรื่องของเอ่อการขนของนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะจอดรถได้ใกล้นะครับ สามารถขนของได้สะดวก แต่ข้อเสียตรงณจุดตรงนี้นะฮะ จุดที่กางเต็นท์นี้ก็คือห้องน้ำจะเดินไกลสักนิดหนึ่ง เพราะว่าโซนตรงนี้จะไม่มีห้องน้ำนะครับ จะใช้ห้องน้ำรวมกันกับโซนที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จะมีวิวนะครับ ทิวทัศน์ที่สวยงามเช่นเดียวกันกับฝั่งโซนที่หนึ่งนะครับ ก็มาดูวิวตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะไม่มีขอบเขตกั้นนะครับ ก็คือไม่มีเชือกกั้นนะครับ ก็ใครมากางณจุดตรงนี้นะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เหวค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ จากพื้นตรงนี้นะฮะ แล้วเบื้องหน้านะฮะ ลึกมากนะ ผมก็ขอยืนตรงนี้แล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เดินมาบอกว่าให้งดใช้เสียงแล้วก็ปิดไฟนะครับ เราก็เลยเข้ามาในเต็นท์นะครับ เข้ามาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ฝนก็ตกลงมาเลยนะฮะก็ตอนนี้ฝนตกแรงพอสมควรนะครับ ฟ้าแลบแผลบๆเลยนะครับ ก็คืนนี้คงจะได้นอนฟังเสียงฝนดังแบบนี้นะฮะไปเรื่อยๆแล้วฮะก็ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกถึงเช้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว เอ่อถ้าตอนเช้าเนี่ยถ้าฝนตกแบบนี้คิดว่าเราจะได้เห็นหมอกเอ่อที่ปกคลุมหนาแน่นนะครับ ฝันว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบายครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ เป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับวันนี้เราไม่เห็นทะเลหมอกอันสวยงามณผาเก็บตะวันแห่งนี้นะครับ มาเติมความสดชื่นด้วยมอคค่าพอตนะครับ กาแฟดำสักแก้วนะครับ หิมะออกเยอะมากเลยนะครับ นี่คือสภาพหลัง ฝนนะครับ ตอนเช้านี้นะครับ เรามาดูนะครับ ก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ สภาพรวมๆนะครับ เต็นท์ก็ยังเปียกอยู่นะครับ ก็เปียกน้ำ ทั่วเลยครับ แต่ก็ไม่รั่วซึมเข้าไปด้านในนะครับ ก็ถือว่า เต็นท์รุ่นนี้ ผ่านนะครับ ในเรื่องของการกันฝนนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี้ก็จะมีห้องน้ำคนพิการอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำชายนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ แล้วก็มีโซนห้องน้ำเอ่อตรงนี้จะมีอยู่สามที่ด้วยกันนะครับ ก็เอ่อด้านเอ่อขวามือนะครับ จากห้องน้ำกลางเนี่ยก็จะมีเอ่ออีก สามสี่ ห้องนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็ จะมีห้องน้ำอีกเหมือนกันนะครับ สี่ห้า ห้องเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ที่ผาเก็บตะวันนี้ คิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวที่จะมากางเต็นท์ณจุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ สำหรับอุทยานแห่งชาตินี้นะครับ ก็ใส่ใจในเรื่องของคนพิการนะครับหรือนะครับ ก็ห้องน้ำค่อนข้างสะอาดเลยทีเดียว ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะมีอ่างล้างหน้าไว้ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ ก็ มีสองอ่างนะครับสำหรับ ในโซนห้องน้ำชายนะครับ ห้องน้ำชายนะครับ ก็จะมีโถฉี่อยู่สามโถนะครับ แล้วก็มีห้องอาบน้ำอยู่สามห้องนะครับ ก็จะมีถังไว้สำหรับเก็บน้ำแล้วก็มีอยู่สามห้อง อันนี้ห้องที่สองนะครับ ห้องอาบน้ำห้องที่สามนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีที่แขวนเสื้อนะครับเอกใช้ลำต้นไผ่นะครับ ที่มีแขนง ห้องน้ำก็จะเป็นโถชักโครกนะครับ ในห้องที่หนึ่ง แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่สองนะครับ แล้วก็ ห้องที่สามนี้ก็มีไว้สำหรับคนที่ไม่ชอบนั่งชักโครกนะครับ อันนี้โถฉี่นะครับ โซนห้องน้ำหญิงนะครับ ผมไม่ขอเข้าไปถ่ายแล้วกันนะครับ มาดูด้านหน้าก็จะมีเอ่ออ่างล้างหน้าอยู่สามอ่างด้วยกันนะครับ มีกระจกพร้อมเลยนะครับ นอกจากห้องน้ำแล้วนะครับ สิ่งเอ่ออำนวยความสะดวกอีกอย่างหนึ่งก็คือจุดล้างถ้วยล้างจานนะครับ ตรงนี้จะมีเอ่อซิงค์อยู่สองอันนะครับ ให้เอ่อเรานำภาชนะที่ใช้แล้วมาล้างณจุดตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นจุดอ่า ล้างภาชนะนะครับ จุดที่สองนะครับ เอ่อถัดจากจุดเอ่อแรกอ่าทางอยู่ทางด้านห้องน้ำทางด้านขวามือที่ เอ่อผมถ่ายไปก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับเอ่อจุดทิ้งขยะนะครับ เอ่อต้องทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะครับ ซึ่งอุทยานเนี่ยเราจะเอ่อมีจุดทิ้งขยะอยู่โซนตรงนู้นนะครับ อ่าตรงหัวมุมด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะนะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็จะถือขยะเนี่ยไปทิ้งณจุดบริเวณตรงนู้นนะครับ สำหรับเอ่อการแจ้งเหตุด่วนนะครับ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานเนี้ยนะครับ ถ้ามีเหตุด่วนสามารถแจ้งได้นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรที่เป็นเบอร์มือถือด้วยนะครับ ในการขนของนะครับเอ่อทางอุทยานก็มีการเตรียมรถนะครับ เป็นรถใสนะฮะ สองล้อนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเอ่อนำไปใช้งานได้แล้วก็ใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาเก็บที่เดิมด้วยนะครับ
และแล้วก็ถึงเวลาเก็บเต็นท์เพื่อเดินทางกลับแล้วนะครับ
และนี่ก็คือนะครับ เอ่อลานกลางเต็นท์เอ่อผาเก็บตะวันนะครับ ก็ วันนี้เราก็ เอ่อได้มาสัมผัสอากาศเย็นๆนะครับ ถึงแม้วันนี้เราจะไม่ได้เห็นหมอกเอ่อที่ปกคลุมหรือทะเลหมอกนะครับ เราก็ได้มาสัมผัสอากาศเย็นๆณบริเวณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ